โครงการแลนบิดรองหัวหน้าพรรคของคุณชื่อสิริกัญญาหรือสิริกันยุงฉันจำไม่ได้ว่าชื่ออะไร ไปอภิปรายงบประมาณในสภาแต่ลากไปโครงการแลนบิด คัดค้านแล้วก็ต่อต้านโดยอ้างว่าจะไม่คุ้มค่ากับการลงทุนและโดยอ้างว่า อ้างว่าจะไม่คุ้มค่ากับการลงทุนและก็อ้างว่า ตรงช่องแคบมะละกา ซึ่งอยู่ตรงประเทศมาเลเซียสิงคโปร์ตรงนั้นเนี่ย มันก็เอาอยู่อยู่แล้วเราทำไมจะต้องมาสร้าง ข้อที่หนึ่งตกลง คุณมึงเป็นประชากรของประเทศมาเลเซียเป็นประชากรของประเทศสิงคโปร์หรือคุณมึงเป็นประชากรของประเทศไทย เพราะฉะนั้นไอ้ใครที่เป็นพวกด้อมส้ม ไอ้พวกกุ๊กไก่ ก้าวไปไหนดีเนี่ย ถ้าอยากจะเสือกไป ไปเสือกที่แกนนำพรรคกุ๊กไก่ของคุณนู่น ประเทศ จะต้องขยาย พัฒนาศักยภาพของการพัฒนาประเทศจะต้องขยายทางด้านโลจิสติกการขนส่งการคมนาคมทั้งหลายแล้วต้องขยายทุกด้าน ดังนั้นเมื่อประเทศมียุทธศาสตร์ในการที่จะทำแลนบิดซึ่งจะต้องลงทุน หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านและในแลนบิด จะมีศักยภาพทุกอย่างรวมทั้งแลนบิดจะมีสะพาน bridge ก็คือสะพานแลนบริดจ์เป็นทางเชื่อม ระหว่าง ท่าเรือของระนองกับท่าเรือของชุมพรเราจะมีท่าเรือใหญ่น้ำลึกที่ บรรดาเรือขนส่งสินค้าจะมาจอดทั้งสองจุดเป็นการเชื่อมระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งไปเชื่อมกับอเมริกากับมหาสมุทรอินเดียซึ่งจะเชื่อมกับทางฝั่งอินเดียอาหรับและยุโรป เพราะฉะนั้นเท่ากับสองมหาสมุทรเชื่อมกันโดยมีประเทศไทยแลนบริดจ์ของไทยโดยที่ไม่ต้องแบ่งแผ่นดินไม่ต้องขุคอข้อนกะ และจะผ่องถ่าย การขนส่ง น้ำมันเอ่ยเรือเอ่ยสินค้าเอ่ยบรรทุกใดๆเอ่ยจากทั่วโลกเนี่ย ลดขั้นตอนไปสองชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง เร็วขึ้นโดยผ่านประเทศไทยใครอยากจะช้าหน่อยก็ไปทางมะละกาใครอยากจะเร็วขึ้นอีกหน่อยก็มาผ่านประเทศไทย เพราะฉะนั้นนี่คือการขยายศักยภาพการพัฒนาประเทศ ความมั่นคงทางด้านการคมนาคมและเรารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ได้มีการ ระดมการลงทุนจากซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยแล้วซาอุรับปากจะมาลงหกแสนล้านเพื่อสร้าง ที่จัดเก็บคลังน้ำมัน คลังน้ำมันจากซาอุจะมาอยู่ตรงนี้ สร้างถังเก็บน้ำมันแล้วจากนั้นปุ๊บเนี่ย ใต้ทะเล เชื่อมระหว่างสองมหาสมุทรจะมีการ ทำอุโมงค์ลอดใต้ทะเลโดยที่ไม่ต้องขุดแผ่นดินเรา ทำอุโมงค์ลอดใต้ทะเล เป็นการขนส่งสินค้า อันนี้คือโดยสรุป ดูปากมอลลี่นะคะ รองหัวหน้าพรรคกุ๊กไก่อภิปรายงบประมาณในสภาปรากฏว่า การก่อสร้าง โครงการแลนบิด จะสร้างไปทำไม จะคุ้มค่าและคุ้มการลงทุนไหม ในเมื่อการขนส่งที่เขาขนถ่ายไปผ่านช่องแคบมะละกา มันก็ยังไม่ได้รถติดอะไรมากไม่ได้เรือติดอะไรมากมันยังไปได้อยู่ แล้วเขานักลงทุนทั้งหลายเขาจะขน move การขนถ่ายสินค้ามาใช้ไอ้ที่เราจะสร้างเหรอคำถามแบบนี้มันไม่ควรจะเป็นคำถามของคนที่เป็นระดับรองหัวหน้าพรรคการเมืองที่มีโอกาสจะเป็นรัฐบาล เพราะอะไรการเป็นรัฐบาลเนี่ย หลังจากที่คุณเป็นรัฐบาลต่อให้คุณเป็นรัฐบาล ถ้ารัฐบาลไม่ใช่พรรคเพื่อไทยรัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลพรรคก้าวไกลพวกคณะกุ๊กไก่เข้ามาในทำเนียบรัฐบาลคุณก็จะต้องต่อยอดโครงการแลนบิดนี้อยู่แล้วไม่เช่นนั้นคุณจะไปปฏิเสธเจ้าชายซาอุว่ายังไง ว่าเขาจะเอาเงินมาลงทุนหกแสนล้านคุณบอกว่าปฏิเสธฉันไม่ทำโครงการแลนบิดแล้วค่ะแบบนั้นเหรอ โครงการแลนบิดอยู่ในแผนยุทธศาสตร์ชาติคุณก็มาปฏิเสธแล้วคุณก็บอกว่าฉันขอลื้อแผนยุทธศาสตร์ชาติอย่างนั้นเหรอ บริหารประเทศ แบบฝึกงานแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ บริหารประเทศแบบจะยกเลิกอะไรก็ยกเลิกได้โดยที่ไม่มองถึงยุทธศาสตร์การลงทุนที่หลายๆประเทศเขาจะต้องวางแผนข้ามวันข้ามปีข้ามชาติ แต่ขณะเดียวกันรัฐบาลกุ๊กไก่ มาถึงปรากฏว่ากูจะยกเลิกอะไรก็ได้อย่างนั้นเหรอ ฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณก็ต้องอยู่แบบไหนรู้เปล่า คุณก็ต้องอยู่ในโลกนี้ ด้วยตัวคนเดียวโดดเดี่ยวไม่มีใครเป็นเพื่อนด้วยไม่มีใครอยู่ในสมาคมคุณได้ด้วย อยู่ไปอยู่มาเผลอๆคุณก็นำพาประเทศไปเป็นแบบอุยกูเผลอๆคุณก็นำพาประเทศ ไปแบบไม่มีแผ่นดินจะอยู่เหมือนกับโรฮิงญา ถ้าบริหารประเทศด้วยยุทธศาสตร์แบบตามใจ ข้าตามใจข้าพเจ้าตามใจแล้วก็ถลายกลับไปร้อยปีที่แล้วต่อไปคุณก็จะไม่มี ศักยภาพประเทศ แล้วคุณก็จะนำพาประเทศไปสู่ความเป็นโรฮิงญา โรฮิงญาเป็นยังไงรู้ไหมโรฮิงญาคือเป็นกลุ่มคนแต่ไม่มีประเทศจะอยู่แล้วแต่ละคนก็ไม่มีกฎหมายควบคุมแต่ละคนก็ไม่มีผู้นำจะควบคุมแต่ละคนไม่มีรัฐในการที่จะอยู่แต่ละคนไม่มีแผ่นดินที่จะทำกินเพราะฉะนั้นโรฮิงญาก็เลยต้องอยู่บนเรือตุเลงตุเลงตุเลงแล้วแต่เรือจะเกยหาดที่ไหนก็ขึ้นอยู่ประเทศนั้น เป็นแรงงานชั้น กรรมกรอยู่ในแต่ละประเทศที่เรือไปเกยหาด นึกออกใช่ไหมอ่ะจบไป ดังนั้นถ้าเกิดพวกด้อมกุ๊กไก่ อยากจะไฟคุณไปไฟนู่นคุณไปถามผู้นำของพรรคคุณไปถามแกนนำพรรคคุณว่า ตกลง คุณสิริกันยุงจะห่วงสิงคโปร์มากกว่าประเทศกูไม่ได้นะคะคุณก็ไปถามตกลงคุณสิริกันยุงจะห่วงประเทศมาเลเซียมากกว่าประเทศบ้านเกิดของตัวเองหรือเปล่าคะคุณก็ต้องไปถามคุณต้องไปถามไม่ใช่รอให้ดรมาริกาไปถามและคุณไม่ต้องให้ TikToker รายใดไปนั่งถามคุณไม่ต้องรอสลิ่มอย่างพวกฉันออกแรงมึงซึ่งเป็นด้อมกุ๊กไก่มึงต้องออกแรง